สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ ภารกิจนะครับกับการ ติดตั้ง พัดลมนะครับที่ อาคารอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ก็จะ ติดพัดลม ฝาผนังนะครับติดไม่ยาก ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ถูกลืมมานานนะครับจริงๆมันเคยมี พัดลมอยู่นะครับที่ คือด้านบนตัวนี้แต่ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไงนะครับวันนี้ก็ เป็นเรื่องงามยามดีที่ห้องนี้จะมีพัดลมแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาพอก็ จะได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟด้วยเพราะว่า บ่ายสามมีประชุมนะครับไม่รู้ว่าจะ ทำทันไหมนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะทำการทดสอบปลั๊กไฟก่อนนะครับว่าปลั๊กไฟตัวนี้มันสามารถใช้งานได้ปกติไหมก่อนที่เราจะนำพัดลมมาติดตั้งนะครับอ่ะ ลองเสียบ กดสว่าน อ่าสว่าน ใช้งานได้นะครับก็แปลว่าจุดนี้สามารถ ติดตั้งพัดลมได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะทำการ เจาะรูนะครับตรงจุดที่เราเอาเลยที่เรามาร์กไว้ตะกี้นะครับเพื่อที่จะ ทำการติดตั้งพัดลมเข้าไปนะครับ ตรงนี้เป็นแผนกเตรียมพัดลมนะครับเพราะว่า สายพัดลมที่จะใช้มันมันสั้นนะครับก็เลยต้องต่อสายยาวนิดนึงนะครับแผนก คนละแผนกนะครับแผนกเตรียมพัดลม ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับทั้ง ขารับพัดลมแล้วก็พัดลมนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนเอาขึ้นไปติดดู ซ้ายขวาไหม เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับตัวที่หนึ่งเดี๋ยวจะเอาพัดลมตัวที่สอง ขึ้นไปติดตั้งนะครับ หันดูบ้าง ได้หนึ่งแต่ตอนนี้ก็ ได้พอมีอยู่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ภารกิจแรกติดตั้งพัดลมติดฝาผนังจำนวนสองตัวนะครับเป็นพัดลม ฮาตาริขนาดสิบหกนิ้วนะครับอันนี้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็ อยู่อีก ฝั่งหนึ่งของห้องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้าน ทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ของห้องเรียน สำหรับภารกิจต่อไปนะครับก็ จะทำการ ซ่อม หลอดไฟนะครับตอนนี้มาเช็คสวิตช์ดูว่าสวิตช์มันสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า
งัดเลยครับ น่าจะ
อันนี้มีสวิตช์เสียอยู่นะ เปิดแล้วไฟไม่ข้าม
ไฟมา
เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ไฟจ่ายเข้าฝั่งนี้
ครับ
พอเปิดสวิตช์แล้วไฟข้ามมันได้อยู่
ไฟข้ามมา
แต่ตัวล่างเนี่ย ไฟเข้าข้างล่าง ไหน นี่ไฟเข้าข้างล่างแต่เปิดสวิตช์แล้ว
ไฟไม่มา
ไฟไม่ข้ามมาข้างบนนะ
สวิตช์เสียหนึ่งตัว
สวิตช์ตัวนี้มีปัญหานะ แล้วก็ หลวมด้วย
ถ้าแต่คอมมันต้องอัดไฟ
ก็หลังจากที่ทำการเช็คสวิตช์ไฟแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับก็ เจอ สวิตช์ไฟแล้วก็ปลั๊กไฟเสียอยู่ สามตัวนะครับก็ได้ไป ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการ เปลี่ยน สวิตช์ไฟแล้วก็ปลั๊กไฟก่อนที่จะทำการเปลี่ยนหลอดไฟในขั้นต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันใหม่แล้วนะครับ เราจะมา ติดหลอดไฟกันหลังจากที่เมื่อวานติดไม่เสร็จนะครับ ต้องไป ประชุมกันก่อน เป็นอันเรียบร้อยดีนะครับกับภารกิจ ติดตั้งพัดลม ติดผนัง จำนวน สองตัวนะครับ แล้วก็ภารกิจ ซ่อมแซม ไฟส่องสว่างนะครับ เป็นการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ดัดแปลงจากหลอด ฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ โดยทำการ ถอด สตาร์เตอร์ออกนะครับ อันนี้อาคาร อุตสาหกรรม นะครับ ก็ จะ มีพัดลมนะครับ แล้วก็จะกลับมา มี ไฟส่องสว่างอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ